có trở lại tốc thang chữa cái đó ấy rồi thòi làng cơ thòi làng bóp vào bó, đi Đói, hơi hơi. hay vô lâu <laughs> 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 hay đi Ơi, nó, nó, xuống ma từ đền sáu ngam, nó, trượt phía nó ấy, cột đẻ này nó, cột tóc thang phía nó ấy, thang, nó đi. Này bố, ní nó Rồi, lặng làm mất nắc thôi phí nội Ok thôi đưa Khói, khói Ok, dụt okay. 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 โหเดะนี่พี่น้องเอ้ยอ๋อเนาะโหดีเนาะนี่เกือบลงไปพุ่นพี่น้องเอ้ยผ้าพุนตกดินเนาะ ไ่ได้เลยนะพี yo, ่น ok. ้อยถาขึ้นนี้ยากปะนี่นะมแดกในบ่มาน่งะ่รเป็นังอืเนอโอเคพี่น้อยโอ้โหเดินทางไปน้อยเสียวเลย โอ้โหดีโคตรดีด้วยนี่พี่น้องทดสอบพอทุกอันรอแระนี่ขนาดยางไหม่ได้นี่มันมื่นดียังง่ายนึงไม่ได้ม่ได้คล้องนี่เนาะคล้องแรกวอลลี่เราโบอยากขึ้นไปได้พี่น้องเที่ยงขึ้นไปเราเรียบร้อยเลยมันมื่นมันมื่น อนลงนี่ก็ถือว่าดีอยู่ยังว่าถอยขึ้นได้อยู่กินเนาะมันมืนมันมื่นนัเฮมมืนมืนมืน่ทิกเกมไปเลยเนาะโอ้ยสิกาขึ้นหาน้องงามอยู่บ่แบบนี้ยังไงล่มก็จอแล้ที่แล่มื่นอันตรายอันตรายยังไงเนยังมันมืนีงเนาะ ปวดใจกูเฮ้นะปุบ <Tact> ม <ics> yeah. ันมันท่มล่อมันบดเลยมันบ่มีหมวกจับแมนบอมีหมวกจับมืเลยลดมาเลยันเป็นาเลยเลยมาน่เนะโอ้เื่งของเขากัยังบ่ท่นได้เดิมแจกจอยู่ คนมาทำปอกคนมาตกทำเปียกพี่น้องเยโอ้ยพี่น้องเยเน,นาะภาวนาเนี่ยนะเนาะค่อยเดินทางปลอดภัยพี่น้องเยไปทำอะไรมาใช้กุมค้องปกป้องรักษาได้หนีอะไรกันเนาะร <c oughs> ักษา <c oughs> ยากจะได้ขันหมื่นแบบนี้ทำมาแบบนี้ึ้นนี่เรียบร้อยบ้านีนเนาะรักษายากบ้าน,นีนเนาะ เห็นมีกระถอยแล้วแบบนี้นะถอยถอยยอมย่อมยอมยอมก็ตั้งหลักก่อนเนาะหลักก่อนจากไปต่อแบบนี้ไปยินดีครับน่ะเป็นยังไงหรอดูใช่ทั้งประธานยาวมาเด้อบ่ประธานยาวจังหน่อยสัมผัสตรงงามอยู่แล้วก็นครับประธานโตอย่างนี้ผึ่งหอยยังฉาดนะก็ต้องต้องแต่งด้วยนะกล้วยได้นี่ยนอ้้บีเดเซนพุ่นชักว่าแล้วกล้วยบีเดเซนรวยเท่านั้นแล้วนี่ กุ้ยชุกเขียวพ่อกล้ยชุกเขียวมาจักนี่วบอกหมักง่ายเทสไงโรยงาอะไ้มากินมากล้ยโตเดือดกยเทนีงโอ้ยเพลงอะไอยู่ไทยเพลงนี่นะคุนหงกล้ยยังบดีนี่นะบาจักเอาของบจักกิีิมาเชียล ว่างามเนาะง,งามสวยงามใช้คนขายคนไปใช้ค่ะนี่ยชื่อบอกองพี่ห้องให้ด้วยเอาจะกินยีบ่บ่อใช่ปกินเฮะกับเปรตคน<อ>ด้วยยาบอไปยาได้เสียพุ่นจะคลองพุ่นหม้อห้อยพี่น้อยพุนน่นมาห้อยไว้แต่เอาเทีย่ยหน้าไปเอาไว้รอบหน้ารอบในเน,นาะขันว่าผ่านมา,<อ>นมายัางเห็นห้อยอยู่นี่ก็จำเป็นแล้วพี่น้อย รถจบบอ่เพื่อนปะโดยไอกว่าอยู่ความบียงคืนค่อยเบี่ยงคืนบอกแล้วติคอยบอกอยู่เือล้มคลองทีนี่ฮะแต่ว่าอยู่คบงคืนง่คคืนดแดดเนาะเออแต่ว่าอยู่คบงคืนโดยโดยอเนาะไเจ้าเป็นเมนพี่น้องเอ้ใจจะความบดกนี่กนอ่ะอโอเคเนาะไปนอนเย มา <Ooh. S 1> พี่น้อยเนาะมาต่อกันจากฮุตวิทพี่น้องเนาะถอยรถเขาหุ่นเจ้าเกือบลงคลองแล้ว oh. อ๋ออือดีเนะาะวันนี้กับมาต่อกันอยู่เพื่อพี่น้องเอยไปใกล้รักษาเนี้ยกันอยู่ภูเขาแบบโอ้คตกพี่น้องเอย oh. ต้องเดินเอารถมีต้องเกียร์ซองอยางเดียวเลยเพราะว่ารถขยับมาเทือน <Ooh. S 2> เลขอ่อะ เพิ่งวิวก่อนพี่น้องเยนี่อยู่ใกล้ๆนี่รถนี่มาเชียงเลยโอ้จุ๊บไปไปจหน่อยเนาะนี่ก็ได้นี่ได้บ่นี่นี่มันฉีนโดนเน้นฮะเอาไก็บ่นี่รถนี่ขิวเข่าพี่น้องเยขิวเข่าได้ขิวเข่าป่ะนี่เอ้าเข่าเศร้าเขาเที่ยงยังนพท่นกินอยู่เอาหลายได้มาได้ไเนาะไปไปไปขำมืดได้เจ้านี่ดีลาได้บ่ยาว ขาเราเบิ้มมือแล้วเื้อนี้พี่น้องขาเต็มมากาย่เต็มมากพูดเลยปัดทุกูวิวง่ายเวิวเด้อพี่น้องยินพูดลเขาบอเขาบอยงงย่างเดียวพี่น้องพูดได้เนี้ยเขาผสมมีมีหส้มะคนไผจุนี่เขาีได้บ่อเนาะบ่คือหอกบ่เยกินดิบอบ่มนชายจุกเดี๋นาอเอาเห็นนี่ได้ชดูดูได้เจย่อยนี่นะ เนาะผ้าไปกินแล้วพ่อกินผ้าไปดูหรือมามามาใส่ตู้ท่ายนี่แหละเป็นงานเทาแหร่โมกข่าอยู่น้่ข้าวโคกข่าอยู่ใด้ึต้มขนมมีดกินก้อนนี่เพราะว่ามีร้านข้าร้านขายบุหรีได่มาเข้ากับมีน้อยเดียววะมาใส่รถไหมมามาพออุ่นเครื่องก่อนดูเลยเทสอะได้ได้ได้พอแล้วพอหนึ่งนี่นะเอเสี่ยพออย่างนี้น่ะชุกเดี๋ยวได้บุหรีอันไหนย่านี่ย

ตัวเต็มคาราเวลเลยรถบดเชียงล่าสุดเนี่ยขึ้นมากกับฮอดบ้านโดยบ้านอันนาอันนั้นขึ้นมายังบดท่านขึ้นฮอดพี่บดกลับไปบ่ปะเพราะขึเดินขักแทพบอกกินนี่บ่เพราะสูงเกินหมูแบบจุนอื้อเลยแบบเกียร์ชองเร่งยังเดียวเลยข่อยนะอือเลยข่อยนะเกียร์ชองเร่งขึ้ยังเดียวเลยเกินของกะ แจกายไปน้ำเบิดลายเติบแล้วเนาะโดยก็ยังมีอยู่เดี๋ยวยังมีอีกจำนวนหนึ่งพวกเป็นมีไว้ๆเป็นพวกมา้าบเปียงเพป็นแหลมหให้คนมาชอยเปียนบริสกแจกไปน้ำให้นี่ไปหน่อยถุงยังชีพโอ้ยบ่ได้นะบ่ยาวบ่ได้บ่ฝนตกได้คอยบอกเราบริสเชื่อค่ฝนดินในเจ้าดิตั้งนั่นนี่ดโเนาะตั้งลื้อตั้งมึนนี่โดอห่บอกว่าบุได้ถ็งกระยาด้วนนะ เท่ามือเท่ามือพี่น้องเยใครอยู่อยู่นี่มีสัญญาณเนาะมีนียรักมันโอ้ดึงไปปู่พี่น้องเยนี่รักอากาศอยู่เว่ยบอกรักเก่าที่เป็นแล้วเนาะเก่าหักโบเห้งเลยเก่าครักจะว่าเจนพันธุ์บัวไซบูเต็มคาราเบลวานไหนเจนมีรักเดียวเนาะมันก็เลยแบบดึงดูดลายแต่มีสามสี่รักต่อๆกันในกะทิ นี่เนาะผู้เขาคนที่ไม่ใจใครนะแมนต้มาอันค้อนกลุ่มกุ้มนะเพิ่นอุ่นให้บ่เนะาะวัไปหม้อเมฆเนี่ยแมนว่วเมฆเมฆก็ผู้ให้ผู้เขาเรียกกันจุดหมักอันหมักแตงมาอื้อเห็ดปลูกให้ไปจัดคือเสียงรถมากบาออยู่ที่โซ่บนเสาเตียงเด้ออืะนะโทรบอกยังไอดขใส่กันแล้วมีสัญญาณอยู่บ่ Thấy, xin nó chắc có đi, Ất oh. ừ. chạm rồi. rồi. Này, <laughs> no. này y bóng, anh em. Nại, y bóng, y anh em. Nại, y bóng, y anh em. Nại, y bóng, y anh em. Nại,

bộ hòn lát thòng, lát chỉ hông, chỗ chỗ luôn. Cái thay, cái thay hà mía phải không? Thay uốn mía phải không? Wa đó, chào cả. Mía khỏi <laughs> cái thuong, cái đó. bố đây chung bài hay. Nói <laughs> chạy, nói <laughs> chạy, nói chạy, nói วกจะมาพี่มาเชียไอ้เนาะโอ้อันนี้ชงเมื่อทางบ้านนี่เบิ้งบ่อเมนเมนเมนเอ้าพี่น้องเลยบ่ออะไรกัดควยกับบอย่อมคือกันได้ร้องมึงก่อนใส่พี่น้องชงให้ลูกก่อนควยกันลูกเพิ่นได้เห็นเพิ่นก็ดีใจละว่าให้บ้านนี่เอ้าเนาะเอาทีวีให้เพิ่นเบิ้งนี่พอแล้วพี่น้องเลยงาม แต่ว่าภาพมันจะไกลเนาะเอออือ,อมีเสียงอีกคือแบบนี้โอ้เสียงนะได้แล้บาทนี่เป็นเวลาสิบสี่เฮสิบหกเนาะสิบหกนาฬิกาสิบหกนาฬิกา Hm, chị ngô tinh ngàn bóc. Hà, là tìm mèo lạp. Tìm mặt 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 Thôi mặt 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 kia mặt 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 หนึ่งยุลิโขอดเมียกนอนไปได้มาหอดภูเขาแล้วโหดเนาะใส่ให้บ่ลกูกึให้อย่างดีเออดีดีให้เอ็นบ่หันไทย ถ่ายทอง่ายทองเบาเออเออเออพี่น้อยโอ้ยเราเสพก้นแล้วเนาะมันมัก้นแล้วดิเออเ้องเป็นไม่เบาหน่าฮะน้องทางบอดี้ครพี่น้อยโทรหาทางลูกทางเต้าโมเชียงหนีโบเล้งพูนไ่นพี่น้อยกลับเมื่อพูดไหนน้อยถูกใจมันใหญ่ดิ ลูไข่กะใหญ่แล้วแต่ว่าก็ยังเพิ่นกินฮอดถามไทยเยอะเพิ่ได้ให้เนาะเพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นแอรแค่เพิ่นถามทุกวันเพิ่นยังยังให้อยอะคันตามนะป่าวยังถามบอกแล้วก็บอกว่าเพิ่นขึ้นมาเหนือไม่ยังเพิ่นก็ฮู้นะเพิ่นก็ะย่ามาเป็นใหญ่แล้วโอ้ใช่เปิดกล้องให้บิวเห็นทั้งเมียเบิ่งดูแล้ว เออคนกุมกุ้มเลยมันไล่ย้อนเล้าบ้านนี่เฮ้ยโอ้ยมันผิดเหี้ยบอ่ะนะผิดหียด้บ่เสียงผมีคนย่างผ่านมาด้วยเนาะลูกาลีให้อาคืออะนั่นสลีเอามีลูกหรือบ้านเรานัได้เนาะตัใ่ดี้อย่างหน่อยเนาะพัวใหญ่ลีฉน่ะกับบ่อเถาลีปูลี เป็นไปแล้วทวดลีทวดยังก็ว่าไปแล้วหมดเลยอยู่เพิ่มไปเลยต้แมนเดี๋ยวจ้าพ่อทู่จ้าพ่ออาชีพนะฮะบอกคุนห้องนั่นนี่เมียก่อนธรรมชาติเนาะธรรมชาติไปอ่านรับอีกอะไรไมนยังรับอ่ะเจ้าพ่ได้เห็นโบไฟนะฮะเบ๊งเบ๊งพ่อมาลูกเขาปะเป็นเออเนาะเราว่า อ่ารอเป็นตลอดอยู่บนเนานี่จุไผ่ประจิจย่างสมกินเข่าพี่นอออ้อยอ่า<แ>บิวพูดจุ๊บอนีโลอันนี้เนาะที่หัวหรือที่ห้ลูกฮะโอเคพี่นออ้อยอาจจะได้ได้อบบัตนี่เนาะอ่ะพี่นออ้อยใช้ <laughs> ชาหมอคนอะฮอพอดีไปกินมะจองโมโอ้กินเลิศคุชาแล้วภูเขาลยพ่เผาเผาเผาพี่หน่อยอืไม่ในประเยงเลยเนาะรอบภูเขาเลยือแบบนี้รอบภูเขาโอ้มาี่ยมันมีสัญญานพอดีรักมันอยู่มันมีบอกมีเลิ ล,ลุงบอลเลุงเตียงไปถ่าอโอเคใหม่แล้วใหม่บินบินอยู่เนาะเอาไ,ไ้เรียบร้อยแบบนี้โอ้ยไป็นอยเบาบาะมาดเด้อ ก็รู้สึกว่าเบดโทรศัพท์กับสีเบดไม่เกิดตามมาน้ำบาทนี่มนี่ย,เยงเโอ้เห็ดนือะไร้ีบาทน,นี่พี่โนโอ้องสิบุ๋มนถ่ายคลิปนี้บนอ้อน,นี่สิบูได้กินเขา่มมาทั้งหมดจักรล้อกันนี้อืมอะนะเดี๋ยวขอพักเบกก่อนอพี่โนโอ้อยเดี๋ยวมึงกินเขา่ากินน้ำก่อนไว้น้อ ป่ะแบบนี้ตัดมาแบบนี้เรียบร้อยไปหน่อยเรียบร้อยไปน่อยเยเรร้อยเนาะอันนี้อันห่อมาในร้านมึงเช่านี่นี่เนาะมันอืมอเด็ใครกาบ่หมาอยู่เด็ไปใสเบิรอันนี้อือหืือยมามมอืเด้อมาเด้อมาเดมาเด้อทางนั้นกาฟูพี่น้อยโตราลูกูกแก้มหอมปัดปาดอยู่โคตแด่นี่เนาะ <S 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 เเขาพอดีเชฟลาบบอดี้นี่ถือมานี่ได้กินยอดอ้าวคอยบอกอย่าประมาทตอนเขาอิ่มนัน่นเขาบ่อยากได้อยังเดย์แบาเ<ต> <บา S 3> พินบบเพินสิพอเลยต้แม่นแต่พอเขาันนี้แหละยากเอฟคือการอตอนให้ก็เมียมายาียวยให้ตอนมีอารมณ์ตอนมีอารมณ์เนี่ยอยากป้าอยากเลิกเขาบอดี้เชฟเป็นเกือบผู้ด พอพอมันลมโชว์บูกเลยพอเวลาผ่านไปแกคินรังมาแกแม่น่ะบรดิมันอะไรนแกแม่น่ะผลกบมาแช่บปดนาในนาะเออไว้ได้พอกินกินไปเลยเฮ้นองเห็ดเท่นี่เฮ้ยบุดดิเจ้าหมาบอนนะเปิดเน้นอยู่เลยกินมันทายใช้ปีกไกลคอยเบิร์ดบวบ เช้ป das ินงไก่อยู่ใช่ยีกบาทนี่รางเงือะออนี่ไปิไก่ขอยวิม้าปิ้งไก่เนียไเอทางเงืดี๋ยวแต่ล่องลอยไม่ควบจงจำปิ้งไก่ใอยได้น่ะมวยงงมวบ่มาชะคอระยได้แตบุเสียงนั่นก่อนพี่น้องเลยมามามาปามามโอ้กินเห็นภูเขาแล้วมีเออ S <S อากาศโคตรเลยด้ินี่นะ light, light, light. เกินไปแล้วดร์มาสามนุมกอนทั้งทีมงานขึ้นไปก่อนไหนพีน่น้องสามนุมสุ่มใจใจ<อ>ประหันพี่น้องใจ่ประัน,พนพเพิ่นเค้บริ่ากินแต่ว่าอยอิ่มเลยนะกินคนไหนยอ่งั้หมูพริกขนป๊กม่เกิน,น,น,นออยังไม่ปวดอ่ะง่ยเย โอ้ยเนอกกินเข่ากับแบบผุนกันมากแหม,มสโลเกนบอสสโลเกนว่ากินเข่ากับพุนยำคนบ่มีใจบ่มีใจใจเย้สโลกเกนเปลี่ยนหนึ่งอบอปเ,เอา,าวะร็อสเลยเร้ว นีรถมาแล้วบอสิโอ้โหกินข่าวสามคนเพราะทีมงานหลายคนเป็นเดินทางไปก่อนแล้วเฮ้ยโ่ได้โบฟาอ๋อไอ้เนี้ยกินข่าวสามนคนฝนตกดิน,นสู่ชนกับฝนลินอ้าต่างกัน,นครับ อ้าวบอชียงว่าแล้วกัดจะว่าชั้นว่าชีเด้อตัวท้องบอเอ้าหนักไหนเรื่องแจ๊สไปต้องเลยจบเลยบอสจบเลยเหรออันที่เหมือนในฮอดไปถึงจุดหมายปลายทางไปหน่อยเพราะว่าทั้งทีมงานครับเป็นขื่นไปก่อนแล้วน้ำหัานน้ำหอ่ะจังใดกับบเชียงจะขอจบคลิปลาค่อนหิวเข่าแห้งไปหน่อยมากกับป้ากับฝนกินอยู่แบบนี้แหละเอ๋อ เป็นอยู่นี่แหละมมชมบรรยากาศบนน้ำกันพผู้ข้างล่างกินข้าว3ามคนสู่ซ้นกับภูเขาโอ้ยอากาศเพอใจทุเราพอไรเพอแไ้วพอไปต่อมาได้ก็เลยมันกินข้าวก่อนโอ้โอเคใช่พี่น้องเนอะอยู่ดีไม่แห้งสุกาสสบายใจกันพี่น้องกันพี่น้องในใบพี่น้องเนาะด้ยด้วยดย